สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันปวีณา ปทุมานนท์ค่ะ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการเช่นเคยนะคะสำหรับรายการคุณธรรมคุณทำได้นั้นก็เป็นรายการที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานั่นเองค่ะ เราต้องการที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆนะคะในการส่งเสริมและขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมนั่นเองนะคะ แล้วก็ในทุกๆสัปดาห์ค่ะก็จะมีแขกรับเชิญนะคะซึ่งทำประโยชน์เพื่อสังคม อุทิศตนอุทิศเวลาส่วนตัวนะคะมาช่วยเหลือสังคม จะมานั่งพูดคุยกับเราในทุกๆสัปดาห์ เช่นเดียวกันนะคะ สัปดาห์นี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะถือว่าท่านนั้นเป็นอาจารย์นะคะที่ทำหน้าที่มอบความรู้ให้กับเด็กนักเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรี อาจารย์ท่านนี้ก็ถือว่าอุทิศเวลาส่วนตัวนะคะ อุทิศกายค่ะ เพื่อชุมชนและส่วนรวม โดยการใช้ความรู้ความสามารถของอาจารย์นี่แหละค่ะ ในการลงมือทำประโยชน์ให้กับชุมชนนะคะ วันนี้เรื่องราวนั้นน่าสนใจมากๆเลย อยากจะให้ทุกท่านนั้นร่วมติดตามกับการทำงานเพื่อสังคมของอาจารย์ท่านนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้แขกรับเชิญนั่งอยู่ข้างๆอ้อมแล้วนะคะ ขอต้อนรับคุณณจรส ศิริขรรแสงนะคะ ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนพนมทวนชนูปถัมภ์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สวัสดีค่ะครูเจคะ ต้องขอขอบพระคุณครูเจนะคะ วันนี้ให้เกียรติมาร่วมรายการคุณธรรมคุณทำได้กับเรา เห็นว่าเดินทางมาจากกาญจนบุรีตั้งแต่เช้าเลย
ใช่แล้วครับ ใช่ครับผม
ค่ะ อยากจะให้ครูเจช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะ ถึงเรื่องของการทำจิตอาสาเพื่อสังคม เราเริ่มต้นทำงานตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ต้องบอกว่าเริ่มตั้งแต่บรรจุเป็นข้าราชการครูนะครับ
ค่ะ
ที่โรงเรียนวัดปรังกาสีอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับแต่ว่าความท้าทายตรงนี้ครับก็คือเราไปบรรจุในพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางด้านชาติพันธุ์ก็คือชุมชนที่นั่นจะเป็นมอญกับกะเหรี่ยงซะเยอะนะครับแล้วก็เด็กๆนักเรียนเขาก็จะมีความเป็นชาติพันธุ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวเราเองเราไม่ได้มีความเป็นชาติพันธุ์นี่คือ
เราเป็นคนไทย 100% เลย
ใช่ครับผม
ค่ะ
นี่คือความท้าทายครับ
ค่ะ ความท้าทายที่ว่านี้คือเรื่องชาติพันธุ์แน่นอน และเรื่องวัฒนธรรมต่างๆ ความรู้ความเข้าใจก็แตกต่างกัน ทีนี้ โครงการเริ่มต้นที่ครูเจได้ทำเพื่อชุมชนตอนนั้นเราทำโครงการอะไรคะ
ตอนแรกก็คือเริ่มจากการปรับตัวของเราก่อน
ค่ะ
นะครับว่าเราจะทำอย่างไรที่จะเข้ากับชุมชนได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนั้นเป็นครูผู้สอนรายวิชาสังคมศึกษา
สังคมศึกษา
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ต้องใกล้ชิดกับชุมชนอยู่แล้วแหละทีนี้เราจะทำอย่างไรเอ๊ะพอเราเข้าใกล้ชิดกับชุมชนเนี่ยเราพบว่าในชุมชนปรังกาสีเนี่ย
ค่ะ
ชื่อก็บอกว่าเป็นชื่อชาติพันธุ์เนาะปรัง ปรังเป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับปรังกาสีปรังแปลว่าหาดทรายกาสีแปลว่าม้าพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่หาดทรายม้าก็คือชื่อก็แปลกอยู่แล้วเราก็เลยเกิดความเอ๊ะสงสัยก็เลยเอาสิ่งนี้ไปถามเด็กก่อนถามนักเรียน
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ
ว่าชื่อปรังกาสีเนี่ยหมายถึงอะไรเชื่อไหมครับว่าเด็กๆเขาตอบไม่ได้
ค่ะ อืม
เขาไม่รู้ที่มาที่ไปของเขา
อืม
เราก็เลยเกิดไอเดียว่าเฮ้ยทำไมเด็กๆเขาถึงไม่รู้ความเป็นตัวเองความของเขาเราก็เลยเอาสิ่งนี้เข้ามาสู่ห้องเรียน
ค่ะ อืม
ความท้าทายที่ว่านี่ก็คือเราจะเอาสิ่งที่มันอยู่ในชุมชนเนี่ยเข้ามาในห้องเรียนอย่างไรเราก็เลย มาใช้รูปแบบการสอนที่เรียกว่าการจัดการเรียนรู้ที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน
ชุมชนเป็นฐาน
ใช่แล้วครับผม
ค่ะหลักๆเราเน้นสอนเกี่ยวกับเนื้อหาอะไรบ้างคะ
เนื้อหาจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องของสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนครับผมจะเรียกสิ่งที่อยู่ในชุมชนเนี่ยเรียกว่าขุมทรัพย์ของชุมชน ก็คือการจัดการเรียนรู้เนี่ยเราต้องได้รับความร่วมมือแบบบ้านวัดโรงเรียนหรือว่าบวรนั่นเองก็เอาสิ่งที่อยู่ในชุมชนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
มรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรม
อืม
ชาติพันธุ์เครื่องแต่งกายตำนาน
ค่ะ
เรื่องเล่านะครับสิ่งเหล่านี้เอาเข้ามาสู่ห้องเรียน
อา ค่ะ
แต่ทีนี้เวลาที่จะเอาเข้ามาบรรยายเข้ามาสอนเฉยๆเนี่ยมันก็ดูธรรมดาไปครับ
ยังไงคะแล้วเราทำยังไงคะอืม
มันอาจจะไม่น่าสนใจ เราก็เลยสร้างเป็นนวัตกรรมตัวหนึ่งที่ชื่อว่า booklet ครับ
Booklet
ใช่ครับ booklet ก็เปรียบเสมือนชุดกิจกรรมหรือหนังสือหนึ่งเล่มที่เราสร้างขึ้นมา เหมือนเกมสักหนึ่งชุดนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วเราก็เอาองค์ความรู้ที่อยู่ในชุมชนเนี่ยเข้าไปแฝงไว้ในชุดกิจกรรมในเล่ม booklet นี้
อืม อืม
แล้วเราก็เอาเจ้าตัว booklet เนี่ยมาใช้ในการทำกิจกรรมในห้องเรียน
อืม
ซึ่งปรากฏว่าเด็กๆเขาก็ happy จากการเล่นเกมจากการทำกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วเขาก็เกิดการตื่นรู้ครับว่าเฮ้ยในชุมชนมีเรื่องราวนี้ด้วยเหรอ
อืมเพิ่งเข้าใจในรากเหง้าของชุมชน
เรื่องราว ใช่ครับแล้วเรื่องราวที่น่าสนใจที่ค้นพบก็คือ
ค่ะ
เดิมทีที่หมู่บ้านปรังกาสีเนี่ย ก็เป็นมอญกับกะเหรี่ยงเนาะเขามีตำนานท้องถิ่นด้วยนะครับว่า
ค่ะ
มีเจ้าชายที่เป็นเจ้าชายมอญ
ค่ะ
กับเจ้าหญิงที่เป็นกะเหรี่ยง
อืม
เกิดความรักใคร่ชอบพอกัน
ค่ะ
ปรากฏว่าพอรักใคร่ชอบพอกันแล้วไม่สมหวังในความรัก
อืม
ก็เลยสร้างเจดีย์เอาไว้เป็นสักขีพยานเอาไว้คนละฝั่งเขา
อืม
ซึ่งตำนานเหล่านี้ถ้าเกิดว่ามองผิวเผินก็เป็นเพียงแค่ตำนานเฉยๆ
ค่ะ
แต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึง ความคิดในเรื่องของชาติพันธุ์ว่ามอญกับกะเหรี่ยงเนี่ยในสมัยก่อนเขาอาจจะไม่ค่อยลงเอยกัน แต่ทีนี้ทำไมถึงต้องมีเจดีย์ที่สะท้อนถึงความผูกพันก็คือเจดีย์ตัวนี้เป็นเจดีย์สื่อรัก
อืม
ผมก็เลยตั้งชื่อว่าหมู่บ้านของเราเนี่ยมีเจดีย์สื่อรักนะ
อืม
เด็กๆก็เลยแบบเกิดความสนใจในเรื่องนี้นะครับผม
ค่ะ อืม
แต่ทีนี้นอกจากนี้ครับผมในชุมชนมันก็จะมีปราชญ์ชุมชนแล้วก็จะมีองค์ความรู้เยอะแยะเลยซึ่งเด็กๆก็ยังไม่รู้
ค่ะ
ก็เอาตำนานเหล่านี้ครับมาสร้างเป็น ละครประวัติศาสตร์
อ๋อ เป็นละครแล้วเล่นกันที่ไหนคะที่โรงเรียน
ใช่ครับ เล่นกันในโรงเรียนเลยครับ
แล้วใครเป็นคนเล่นคะ
นักเรียนครับ
อ๋อ
โดยมีคุณครูเป็นผู้กำกับ
อืม
โดยนักเรียนก็จะรับบทบาทเป็น เจ้าชายเมืองมอญ
อ๋อ
เจ้าหญิงกะเหรี่ยง
ค่ะ
มารักกันมาชอบกันื
อ ม
แล้วปรากฏว่าความรักไม่ลงเอยก็เลยสร้างเจดีย์เอาไว้
อืม
แล้วก็เป็นมรดกตกทอดให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานได้สืบต่อและทีนี้หมู่บ้านปรังกาสีเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะมีพิธีการสักการะเจดีย์ด้วยนะครับ
อืม
ก็จะเป็นเจดีย์องค์ชายเจดีย์องค์หญิง
ค่ะ
นะครับเขาจะเรียกว่าองค์ชายคือมอญองค์หญิงคือกะเหรี่ยง
ค่ะ อืม
ชาวบ้านก็เรียกว่าเจดีย์พ่อกับเจดีย์แม่ก็คือต้องอยู่คู่กัน
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
ฟังที่คุณครูเจเล่าให้ฟังแบบนี้แสดงว่าครูเจเองมีความถนัดแล้วก็มีความสามารถเรื่องของการร้องรำทำเพลงอยู่แล้วในเบื้องต้นอยู่แล้วเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
ครับ ใช่ครับก็โดยพื้นฐานก็ตัวเองเป็นคนที่ชอบเรื่องของเพลงพื้นบ้าน
อืม
ผมก็ได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของพ่อหวังเต๊ะแม่ศรีนวลลำตัด นะครับที่ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติก็เลยได้นำเอาความรู้เรื่องของเพลงพื้นบ้านเหล่านี้มาใช้ในการจัดกิจกรรมกับนักเรียนด้วย
อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นเพื่อความแปลกใหม่ครับผม
อืม ค่ะตอนนั้นเรานำกิจกรรมนี้มาบรรจุอยู่ในการเรียนการสอนตอนนั้นเด็กที่เรียนอยู่ชั้นไหนคะครูคะ
ประมาณสอนตั้งแต่ม.1 ม.2 และม.3 แต่ที่จะเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือชั้นม.3
อืม
ครับผม
ม 3
ใช่ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เรานำเอารากเหง้าทางวัฒนธรรมเอาเรื่องราวในชุมชนของเรามาใส่ ในห้องเรียนแล้วก็มีการนำเสนอเรื่องราวนั้นๆผ่านการแสดงผลที่ได้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เด็กๆเขาก็จะมีความรู้สึกอายต้องบอกก่อนนะ
อืม
ว่าอายรู้สึกไม่ค่อยยอมรับไม่ค่อยภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็นก็คือเขาเป็นมอญเป็นกะเหรี่ยงเนี่ย
ค่ะ อืมๆ
แต่พอหลังจากที่เราทำเรื่องนี้แล้วเอาสิ่งที่ดีงามของชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นมอญกะเหรี่ยงเนี่ยขึ้นมา
ค่ะ
ปรากฏว่าเด็กๆเขาเกิดความภาคภูมิใจว่าเฮ้ยเนี่ยเขาเป็นมอญเขาเป็นกะเหรี่ยงนะเขามีตำนานเขามีเรื่องเล่า
อืม
เด็กๆเขามีความภาคภูมิใจสังเกตได้จากการที่เขาไปวัดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าไปวัดเนี่ยผมไปบรรจุใหม่ๆเนี่ยเขาเวลาเขาแต่งชุดมอญชุดกะเหรี่ยงมาเขาจะเขินคุณครู
อื
ไม่ค่อยกล้าเข้ามาสวัสดีคุณครูแต่หลังจากนั้นเราก็ปรับตัวโดยที่เราก็ใส่ชุดชาติพันธุ์ด้วย
ม ค่ะ
เราก็ใส่ชุดมอญชุดกะเหรี่ยงไปวัดด้วยแล้วทีนี้เด็กๆเขาก็รู้สึกถึงความเป็นเพื่อนกันเงี้ยครับ
อืม คุณครูยังกล้าใส่เลยอืม
ใช่ครับผมเด็กๆเขาก็ happy
ค่ะ
แล้วเด็กๆเขาก็ภูมิใจ
ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ที่เราทำกิจกรรมนี้ก็คือเราทำตั้งแต่โรงเรียนเก่าก่อนที่เราจะย้ายมาโรงเรียนปัจจุบันและปัจจุบันนี้ล่ะคะกิจกรรมที่เราทำเพื่อชุมชนอยู่ตอนนี้เป็นกิจกรรมไหนคะ
ครับ ใช่ครับ กิจกรรมที่ทำอยู่กับชุมชนตอนนี้ถึงผมจะย้ายโรงเรียนมาแล้วแต่ว่าผมก็ยังมี
ค่ะ
connection แล้วก็ติดต่อกับโรงเรียนเก่าอยู่
ค่ะ
ซึ่งผมได้ก่อนที่จะมาเนี่ยผมตั้งเป็นศูนย์วิจัยชุมชนตำบลท่าขนุนตั้งเป็นศูนย์วิจัยไว้แล้วก็ได้จัดโครงสร้างก็จะมีชาวบ้านแล้วก็จะมีเจ้าอาวาส
อืม ค่ะ อืม
มา เป็นทำเป็นโครงสร้างการบริหารนะครับแล้วก็จะมีครูมีผู้นำชุมชน มาอยู่ในโครงสร้างตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็เราก็ขับเคลื่อนครับเอาสิ่งที่ผมทำไปแล้วเนี่ย
อา
ขับเคลื่อนต่อลงสู่ห้องเรียนพอลงสู่ห้องเรียนเสร็จปุ๊บชุมชนก็ต้องร่วมด้วย
อืม
ก็ลงสู่ชุมชนด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การทำงานตรงนี้ผ่านศูนย์วิทยาชุมชนเนี่ยก็จะทำร่วมกับหมู่บ้านชุมชนโรงเรียนแล้วก็ที่ผ่านมาก็คือทำร่วมกับเทศบาลด้วย หน่วยงานราชการก็เข้ามามีบทบาทมีส่วนร่วมด้วยเช่นเดียวกันครับผม
ค่ะโครงการที่ทำอยู่ในปัจจุบันนี้มีความแตกต่างกับโครงการก่อนหน้านี้ที่ทำอยู่ที่โรงเรียนเก่ามากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ มีความแตกต่างครับเพราะว่าบริบทณตอนนั้นผมเป็นครูแต่ตอนนี้เปลี่ยนบทบาทใหม่เป็นรองผู้อำนวยการ
ค่ะ อืมเป็นฝ่ายบริหารด้วย
ก็จะ ใช่ครับเป็นฝ่ายบริหาร
ค่ะ
สิ่งที่นำมาทำก็คือเรามาอยู่บนเฮดของบริหารเนี่ยเราก็จะเอาเรื่องของหลักสูตรชุมชนเป็นฐานเนี่ยมาผนวกใส่กับหลักสูตรที่โรงเรียนใหม่
อืม ค่ะ
ใช่ครับโดยเดี๋ยวก็จะมีการทำ
อืม
MOU กันระหว่างโรงเรียนเก่ากับโรงเรียนใหม่ด้วย
อื
ใช่ครับซึ่งตอนนี้ที่น่าภาคภูมิใจก็คือโรงเรียนเก่าก็ยังใช้เรื่องที่เราทำอยู่เนี่ยในการดำเนินการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนอยู่
ม อืม
ก็เล่นเรื่องนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนเรามาอยู่โรงเรียนใหม่เสร็จปุ๊บเราก็เอาแนวคิดเรื่องของชุมชนเป็นฐานเนี่ยมาขยายผลที่โรงเรียนใหม่เช่นเดียวกันผมมาอยู่ที่อำเภอพนมทวนเนี่ยก็จะมี ดอนเจดีย์เหมือนกัน ใช่ครับแล้วก็จะมีเพลงเหย่ยเป็นเพลงท้องถิ่น
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีประวัติศาสตร์ลำน้ำทวน ซึ่ง
อืม
อำเภอพนมทวนเนี่ยก็เป็นอำเภอที่มีศิลปินแห่งชาติอยู่นั่นคือท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์
ค่ะ
ท่านก็อยู่ที่อำเภอพนมทวนด้วยก็เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายเรื่องของประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันเลย
อืม อืมค่ะ
นะครับผม
อาจารย์คิดว่าทำโครงการแบบนี้มันมีความท้าทายหรือว่ามันมีปัญหาและอุปสรรคและความยากที่เกิดขึ้นในการทำโครงการที่ว่านี้ยังไงบ้างคะ
ความท้าทายก็คือเป็นเรื่องของใจครับ
อืม
ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยครับแต่ว่าพอทำเสร็จแล้วมันมีความสุข
ค่ะ
ใช่ครับเวลาเราทำแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นผลทันทีทันใด
อืม
แต่ผลนั้นมันจะตามหลังเรามาเหมือนเป็นเงาตามตัวเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็พอเราทำเสร็จแล้วในสิ่งที่เราได้รับทันทีเลยคือความสุขแน่นอนแหละ
อืม
ใช่ครับผม
ค่ะแบบนี้เราวางแผนที่จะขยายสำหรับโครงการที่ว่านี้ที่โรงเรียนใหม่นอกจากลง MOU แล้วหลังจากนี้ในอนาคตอันใกล้อาจารย์จะเตรียมทำอะไรบ้างคะ
อยากจะกลับไปทำคู่มือท่องเที่ยวชุมชนให้อีกหนึ่ง
คู่มือท่องเที่ยวชุมชน
ใช่ครับผม
อันนี้ไม่ใช่เรื่องเฉพาะแค่ของการนำหลักสูตรมาใส่ในการเรียนการสอนแหละแต่เป็นการสนับสนุนให้ท่องเที่ยวในชุมชนและ
ครับ ใช่ครับ
ยังไงคะอาจารย์คะ
ซึ่งตอนนี้ทางชุมชนก็มีไอเดียที่อยากจะทำให้ชุมชนน่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัด
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เวลาเราขายเรื่อง story ตำนานเจดีย์องค์หญิงตำนานเจดีย์องค์ชายแล้วเนี่ย
อืมอืม
ก็ปรากฏว่าเป็นการสร้างการตื่นรู้ให้กับคนในชุมชนแล้วว่าเฮ้ยในชุมชนของเราเนี่ยมีของดี
อืม
เขาก็เอาของดีที่เขามีอยู่เนี่ยเอามาเป็นจุดขายของชุมชน
อืม
แล้วก็ไอตัวจุดขายตรงนี้แหละครับแลนด์มาร์คตรงนี้แหละเขาก็จะเอามาปั้นมาเล่นต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องแต่งกายประเพณีวัฒนธรรมศิลปะการแสดงอาหารผลไม้เช่นผลไม้ทองผาภูมิเช่นทุเรียนทองผาภูมิเงาะทองผาภูมิเนี่ยฮะเขาก็จะเอามาร่วมด้วยมันจะมีขนมอีกด้วยฮะมีขนมทองโยะซึ่งขนมทองโยะก็เป็นขนมชาติพันธุ์อีกเหมือนกันก็มีตำนานมีเรื่องเล่าอีก
ค่ะ อืม ทุเรียนอืมอืม ค่ะ อืม
ใช่ครับ
ฟังคุณครูเจเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็คือเราก็มีแผนที่จะอยากจะทำหลายๆด้านเนาะนอกจาก นำรากเหง้าของชุมชนมาถ่ายทอดให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็อยากจะสนับสนุนให้มีรายได้
ใช่ครับ
ให้ชุมชนมีรายได้ด้วยซึ่งเอาจริงๆเรื่องของการสนับสนุนให้คนมีรายได้หรือว่าสร้าง แนวทางสร้างแหล่งการเรียนรู้นำแหล่งท่องเที่ยวที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาทำเป็นคู่มืออันนี้มันก็เป็นเรื่องยากนะคะมันอาจจะต้องผสานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆด้วยนอกจากคุณครูเพียงคนเดียวหรือเปล่า
ใช่ครับต้องประสานแน่นอนครับเพราะว่าการทำงานเนี่ยต้องทำงานระหว่างบวรนะครับ
ค่ะ
บ้านวัดโรงเรียนก็คือตัวผมอาจจะเป็นตัวรวบรวมหรือเป็นตัวประสานองค์ความรู้
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ต้องได้ความร่วมมือของวัด ซึ่งหลวงพ่อเจ้าอาวาสพระครูวรการจนโชติเจ้าคณะอำเภอทองผาภูมิเนี่ยท่านก็จำอยู่ที่วัดปรังกาสีซึ่งท่านก็เป็นพระนักพัฒนา
อืม ค่ะ อื
นะครับแล้วก็ผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบตเนี่ยก็อยู่ที่ปรังกาสีเพราะฉะนั้นตอนนี้เราสามารถประสานความร่วมมือได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาจับมือกัน
ม ค่ะ ค่ะ
ขับเคลื่อนไปในนามของรูปแบบของศูนย์วิจัยชุมชนก็จะทำเป็นคู่มือท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องของประชาสัมพันธ์ก็จะขอความร่วมมือไปยังทางท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีให้ได้ช่วย ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ค่ะ อย่างในภาพก็จะเห็นว่าที่โรงเรียนเองก็มีการนำเด็กนักเรียนไปวัดกันหลายโอกาส
ใช่ครับ
หลายกิจกรรม เหมือนกับว่าเป็นการนำเอา แหล่งเรียนรู้ในชุมชนที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของน้องๆอยู่แล้วเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับเด็กนักเรียนด้วย
ใช่ครับ
เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตที่ความจริงมันก็อยู่ในการใช้ชีวิตของพวกเขาอยู่แล้วแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเด็กๆอาจจะยัง ไม่ซาบซึ้งหรือว่าไม่เข้าใจในสถานที่นั้นๆ
ครับ ใช่ครับ
โรงเรียนกับวัดก็ทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อซึ่งกันและกันแล้วก็นำน้องๆนั้นไปเข้าร่วมกิจกรรมในวาระสำคัญต่างๆนะคะทีนี้อยากจะให้คุณครูช่วยฝากถึงเรื่องของการทำงานเพื่อสังคมนะคะให้กับคุณครูอีกหลายๆท่านที่บางท่านอาจจะกำลังติดตามอยู่หรือว่าบางท่านอาจจะพอฟังครูเจเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะการนำเอาเรื่องของชุมชนรากเหง้าของชุมชนมาใช้ในการสนับสนุนเรื่องของการเรียนการสอนนั้นมันก็ดีมันน่าทำเหมือนกันตรงนี้อยากให้คุณครูช่วยฝากอะไรหรือว่าอยากจะให้คำแนะนำสักนิดหนึ่งสำหรับตรงนี้ค่ะ
ครับ ก็อยากจะบอกว่าสิ่งแรกที่จะทำงานจิตอาสาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าต้องมีใจ
ค่ะ อืม
ต้องมีใจที่อยากจะทำแล้วก็จงมีความสุขกับสิ่งที่ทำอย่างที่ผมทำเนี่ยถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยมีความท้าทายแต่ก็สนุกกับสิ่งที่ทำเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเองเราไม่ได้ประโยชน์นะฮะเพราะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันได้ประโยชน์สำหรับชุมชนชุมชนภูมิใจในตัวเองชุมชนรู้ที่มาที่ไปว่าตัวเองมาจากไหน
ค่ะ อืม ค่ะ
และควรจะเดินไปทางไหน ส่วนเด็กนักเรียนเองเนี่ยก็ก้าวข้ามความเขินอาย
อืม อืม
ก้าวข้ามปมในใจที่เขารู้สึกว่าเขายังด้อยแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยมันคือสิ่งที่คนข้างนอกเนี่ยเขารู้สึกว้าว
ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังทำงานเพื่อชุมชน
ค่ะ
นะครับก็อยากจะให้อดทนในช่วงแรกๆนะครับแล้วก็
อืม
ให้มีความสุข ในสิ่งที่ทำแล้วก็สิ่งที่ได้รับตอบกลับมานั้นมันอาจจะไม่ ทันทีทันใด
ไม่ปัจจุบันทันด่วน
ใช่ครับผมเดี๋ยวมันก็จะตามมาเอง
ค่ะ
ที่แน่ๆก็คือเรามีความสุขครับแล้วก็ชุมชนคนรอบข้างของเรามีความสุข
ค่ะ
เขาบอก
ที่สำคัญมันก็อาจจะทำให้การเรียนการสอนนั้นมันใกล้ชิดมากกว่าเดิมด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีโอกาสเจอคนในชุมชนเจอพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กๆมากขึ้นมากกว่าการที่เราเจอเด็กเพียงอย่างเดียวที่โรงเรียน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับต้องบอกว่าการจัดการเรียนรู้ที่ใช้ชุมชนเป็นฐานเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะเอาสิ่งที่ในชุมชนมาในห้องเรียนอย่างเดียวเนาะก็ต้องเอาเด็กๆเนี่ยไปไว้ในชุมชนเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นการจัดการศึกษาควบคู่กันไป ใช่แล้วครับผม
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณครูเจมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการคุณธรรมคุณทำได้คุณผู้ชมจะเห็นว่าสิ่งที่ครูเจทำเนี่ยคือทำมาหลายปีแล้วก็ยังคงทำต่อเนื่องในปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็เป็นการนำเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วในชุมชนนี่แหละค่ะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เอามาประสานความร่วมมือให้เกิดขึ้นระหว่างโรงเรียนวัดแล้วก็ชุมชนนั่นเองนะคะวันนี้เป็นบุคคลต้นแบบอีกหนึ่งท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการของเราต้องขอขอบพระคุณครูเจอย่างมากเลยนะคะขอบคุณค่ะและแน่นอนนะคะเรื่องราวดีๆไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมจังสามารถติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ในช่วงหน้าแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปที่ไหนนั้นช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
ยินดีครับ
พบกับความสนุกและคุณค่าของภูมิปัญญาไทย
วิ่งเลย
วิ่ง
อ้าว
บุญรอดพูดบอกว่าเจ้านี้เอาไว้จักจะไหลได้จ้าเด็กตีจักจะไหล
เราเป็นลูกเราก็มีหน้าที่ที่จะดูแล อาชีพที่พ่อสร้างไว้ให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ในรายการไทยไม่รู้โรย ทุกวันเสาร์เวลา 9:30 น.ทางโทรทัศน์รัฐสภาแล้วเจอกันครับ
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร 02-206-6102 และ 02-206-6103 Line ID @10hotline สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
รู้รอบด้านข่าวสารการเงินการลงทุนในรอบสัปดาห์วิเคราะห์ทิศทางเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลกโดยนักวิเคราะห์มากประสบการณ์ดร.ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์ประธานบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจำกัดและอาจารย์ประกิตสิริวัฒนเกตกรรมการผู้จัดการด้านกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดพร้อมติดตามการทำงานของคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องทางด้านเศรษฐกิจของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาในรายการท่องโลกลงทุนพบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลา 10:05 น.ทางช่อง 10 โทรทัศน์รัฐสภา
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะในช่วงนี้ค่ะมีเรื่องราวดีๆให้ติดตามกันนะคะเรายังอยู่กับบุคคลต้นแบบอีกหนึ่งท่านนะคะซึ่งถ้าเกิดพูดถึงคำว่าธรรมะคืออะไรความจริงแล้วธรรมะก็คือความจริงนั่นเองค่ะความจริงที่เป็นอยู่กับปัจจุบันธรรมชาติที่มีอยู่จริงนะคะนี่คือความหมายของธรรมะนั่นเองนะคะวันนี้เราจะพาทุกท่านนั้นไปติดตามสารคดีนะคะดอกไม้บานสื่อสารความดีตอนแม่ชีสันสนีค่ะท่านเป็นผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานแล้วก็ถือว่าเป็นนักบวชผู้ที่เผยแพร่พระพุทธศาสนาบ่มเพาะความงดงามให้เกิดขึ้นในสังคมนะคะแล้วก็ใช้เสถียรธรรมสถานนั้นเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนด้วยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
ทุกคนก็ทราบว่าท่านเป็นผู้ทำงานในสังคมสื่อในอะไรต่างๆนะคะ มันก็ไม่ได้สุขสักทีนึงมันมีแต่ต้องมากขึ้นต้องมากขึ้นต้องมากขึ้น มันคงไม่ใช่ ท่านก็นึกได้ว่าตอนเด็กๆคุณยายเนี่ยจะพาท่านเข้าวัด แล้วเราก็มีความสุขกับการที่อยู่ในวัด ต้องบอกว่ามันเกิดด้วยแรงกตัญญูละค่ะ คือความกตัญญูที่ท่านมีต่อครูบาอาจารย์ ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ต่อแผ่นดิน ต่อในหลวง ต่อคุณพ่อคุณแม่ ท่านก็มองว่าถ้าเผื่อในฐานะที่ท่านเป็นนักบวชทำงานพระศาสนาจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์ เป็นประโยชน์กับ สรรพสิ่งทั้งหลาย
คุณแม่ใช้การงานเป็นฐานแห่งการภาวนาเป็นการเรียนรู้นะคะ เพราะว่าในช่วงแรกที่คุณแม่มาก่อตั้งเสถียรธรรมสถาน คุณแม่ก็เริ่มเรียนรู้ไปกับการที่จะต้องสร้างฝ่าฟัน หรือว่าทำอะไรให้เกิดประโยชน์ เพราะคุณแม่มีความตั้งใจอยู่แล้วในการที่จะทำให้ ธรรมะออกไปได้ไกลที่สุด และไปสู่หัวใจคนได้มากที่สุด และท่านก็ใช้พื้นที่แห่งนี้เสถียรธรรมสถานเนี่ยเป็นฐานในการทำงาน จริงๆ แล้วท่านทำงานต่างประเทศมาเป็นเวลา 22 ปีแล้วค่ะ คนต่างประเทศที่ไม่รู้จักพุทธศาสนาเลย เห็นความเมตตาที่คุณแม่มีรอยยิ้ม คือมันเหมือนกับเป็นการเปิดประตูให้กับคนที่ไม่รู้จักพุทธศาสนา ได้เห็นพุทธศาสนาผ่าน action ต่างๆ ที่คุณแม่มี
พอทราบว่าท่านเป็นมะเร็งเนาะก็ไม่โวยวาย ไม่รู้สึกว่าทำไมต้องเป็นท่านหรืออะไรต่างๆเข้าใจได้โดยเนื้อหาโดยขบวนการโดยอะไรต่างๆนะคะ และ จิตก็สงบได้ รู้สึกว่าธรรมะช่วยเราได้เยอะแหละ
งานหุบเขาก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เราได้เห็นเลยว่าคุณแม่เลือกอะไร และคุณแม่เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างไร ในช่วงเวลาที่คุณแม่มี เราจะเห็นถึงการเติบโตที่มันคิดไม่ถึงอะว่า2 ปีเป็นได้ขนาดนี้เหรอความทุ่มเทของคุณแม่เวลาทำงานอะคือทุ่มเต็มร้อยอะค่ะทั้งกายทั้งใจทั้งจิตวิญญาณทุกอย่าง
ยายว่าหลังจากที่ท่านทราบว่าท่านเป็นมะเร็งท่านก็เปลี่ยนวิธีการของท่านละหายไปไหนนานๆหลายๆวันปล่อยให้ทีมทำงานหรือพวกเราเนี่ยอยู่กันท่านคงพร้อมของท่านแล้วแหละแต่ว่าเตรียมความพร้อมของพวกเรา
คุณแม่ทิ้งคาถาไว้อันหนึ่งด้วยว่า1คนตายหลายคนโต ไปงานศพใครคุณแม่บอกเอาคนที่อยู่ปัจจุบันเป็นหลักนะคนที่เขาไม่อยู่เขาก็ไม่ได้อยู่นะตอนนี้เอาคนที่มีอยู่เท่านี้แหละทำให้ได้โอเค body คุณแม่ไม่อยู่แต่จิตวิญญาณของคุณแม่หรือ คุณธรรมหรือคำสอนคุณแม่เนี่ยมันอยู่เต็มไปหมดถ้าเกิดใครที่เป็นลูกศิษย์ท่านจริงๆนะนำสิ่งที่คุณแม่เป็นที่เราชอบมาพัฒนาตัวเราให้มันเกิดขึ้นคุณแม่จะได้อยู่กับเราได้นานๆการที่ท่านกตัญญูให้เราเห็นเราจึงเกิดความกตัญญูขึ้นได้และทุกคนในชุมชนเนี่ยจะเชื่อมั่นว่าเขามีความกตัญญูในหัวใจมันเป็นจังหวะที่เราได้กตเวทีละเขาก็ได้ทำงานเต็มที่ในส่วนของงานที่เขามีอยู่ในมืออาสาสมัครก็มีไม่มีใครถอยสักคนการทำงานของเสถียรณปัจจุบันในวันที่ไม่มีคุณแม่ยังคงดำเนินต่อไปได้ค่อนข้างงดงามทีเดียวเลยค่ะ
ก็ถามท่านทุกปีท่านสึกไหม ท่านก็บอกว่าหลวงพ่อบอกว่าเพิ่งบวชให้ตัวเองเองยังไม่ได้บวชให้แม่เลย ปีที่2ก็ถามอีกท่านบอกยังไม่ได้บวชให้พ่อเลย ปีที่4อ่ะสึกไหมท่านก็บอกว่ายังไม่ได้บวชให้ครูบาอาจารย์เลยพอปีที่5ปีที่6ท่านก็บอกว่า ไม่รู้จะสึกไปทำไมละ ท่านทำอะไรไม่หยุดแล้วก็ไม่เคยเห็นบ่นเหนื่อยมีแต่ว่าจะทำอะไรแต่พอท่านลุยงานหนักร่างกายมันก็ทรุดนะใครๆก็บอกว่าให้ท่านหยุดท่านพักเถอะท่านก็จะหัวเราะกับป้าตุ่มนะคะท่านก็จะหัวเราะ ใครๆก็อยากให้เราพัก แต่มันเป็นโอกาสนะถ้าโอกาสมันมาเนี่ยเราไม่ทำไม่ได้หรอกเราต้องทำแล้วถ้าเผื่อเราทำไม่ได้ เราต้องนอนติดเตียงก็ไม่อยู่ ไม่รู้จะอยู่ทำไมไม่มีประโยชน์ ก็ขอทำ
แม้ว่าในขณะนี้นะคะคุณแม่สันสนีท่านจะจากโลกนี้ไปแล้วนะคะแต่ก็ถือว่าคุณงามความดีนะคะรวมทั้งการทำหน้าที่ที่ผ่านมาการเป็นศูนย์รวมจิตใจของลูกศิษย์ลูกหารวมทั้งการเผยแพร่นะคะหลักธรรมคำสั่งสอนและการประพฤติปฏิบัติซึ่งถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆนั้นยังคงอยู่ในจิตใจเสมอนะคะการนำเอาพระพุทธศาสนาเป็นธรรมะในจิตใจนั้นก็ถือว่าเป็นคู่มืออย่างหนึ่งนะคะในการที่จะทำให้เรานั้นสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างสงบท่ามกลางสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นหลากหลายในปัจจุบันนี่เป็นอีกหนึ่งบุคคลต้นแบบที่ทำงานเพื่อสังคมมาโดยตลอดนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องราวดีๆแบบนี้ยังมีให้ทุกท่านสามารถติดตามกันได้นะคะผ่านแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะแอปพลิเคชัน Moral Touch นะคะอยากจะเชิญชวนทุกท่านนั้นดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้แล้ววันนี้นะคะภายในแอปพลิเคชันนี้ค่ะก็สร้างสรรค์โดยศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนมีการรวบรวมเนื้อหาสาระต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถอดรหัสคุณธรรมในชุมชนองค์กรต่างๆองค์ความรู้แล้วก็หนังสืออีบุ๊กอีกมากมายเลยนะคะสามารถที่จะเข้าไปอ่านนะคะแล้วก็ศึกษากันได้เลยนะคะดาวน์โหลดและใช้งานกันได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นั่นเองค่ะถือว่าเป็นแอปพลิเคชันแล้วก็เป็นสื่อการเรียนรู้ดีๆนะคะจากศูนย์คุณธรรมที่นำมาสร้างสรรค์ให้กับทุกท่านในวันนี้นะคะและแน่นอนค่ะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการคุณธรรมคุณทำได้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วสวัสดีค่ะ